ประเทศที่ค่อนข้างจะภูเขาสูงชันนะครับ ก็เป็นวิวที่ค่อนข้างจะหาดูได้ทั่วไปนะครับผมในส่วนของ ชายฝั่งของนอร์เวย์นะครับ ชอบมาเที่ยวนะครับผมเพราะว่าเราได้ทั้ง นอกจากความสวยงามแล้วก็ความ ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ยังได้มาปลดปล่อยได้มีอิสระนะครับผมรู้สึกถึงอิสระนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เริ่มจะร้อนแล้วครับผม ไม่ไหวจริงๆครับถ้าเกิดใส่เสื้อ สองชั้นแบบนี้นะ แต่ตอนนี้คือเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมาก เป็นการ กินปิกนิกที่ได้อรรถรสมากที่สุดนะครับผมคือเป็นที่สุดแล้วครับนอกจากจะกินบนเครื่องบินนะอันนั้นสูงกว่า วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปปีนเขานะครับเขานี้นะครับมียอดที่ชื่อว่าฮุสเฟียเลยเดี๋ยวเราขึ้นไป ข้างบนกันดีกว่า กับโบเม่เก็บ โอ้ย เมฆไหลผ่านตรงนี้แล้ว เป็นเบื่อ <laughs> ที่ฝนตก แต่ก็ ยังได้อยู่เนาะ ไปรีบขึ้นไป จริงๆแล้วเนี่ยผมยังเจ็บต้นขาไม่หายนะจาก การปีนเขาครั้งที่แล้วนะครับผม ไมโครโฟนของผมนะครับ หาย คือ ด้วยความที่มันท้าทายเยอะแล้วก็ความกลัวที่เรามีเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงว่ามันว้าวหรือโอ้โหขนาดนั้นไม่ได้หมายความว่าจุดที่ยากที่สุดจุดที่สูงที่สุดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่สวยที่สุดนะครับผมก็เหมือนกับคนเรานะก็บางทีก็อาจจะไม่ได้หล่อที่สุดไม่ได้สวยที่สุดนะครับผมแต่อาจจะเป็นคนดีที่สุด ก็ได้นะครับผม